ทุกคนคงสงสัย เครื่องมีประกัน 1 ปี เขาตั้งเวลาไว้ไหม หมดประกันปุ๊บเสียเลย จริงหรือเปล่า มาดูคลิปเลย สวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับพวก HoukandBank ครับผมนะครับ วันนี้ครับผมจะมาบอกเพื่อไขข้องใจให้กับทุกคนครับผมได้รับรู้ว่า ความเชื่อว่า เครื่องที่มีประกัน 1 ปีครับผมเวลาหมดประกันแล้วเนี่ย ไม่เกิน อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เสียเลยนะครับหลายคนคิดว่าเขาตั้งเวลาไว้เพื่อที่จะให้ซื้อเครื่องใหม่นั้นจริงหรือเปล่าครับผมวันนี้ผมมาบอกเลยนะที่ความรู้ของหวกที่มาบอกนี่คือความเชื่อส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าหวกทำในวงการนี้มา10 ปีแล้วครับ ถึงมาบอกกับทุกคนได้ครับแต่ว่า ในความรู้นี้ไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องทุกอย่างนะครับผมแต่ว่า ผมผ่านตรงนี้มา10 ปีผมก็เลยมาบอก ก็คือที่เขาตั้งเวลาไว้ว่าเสีย1 ปีแล้วเนี่ย1 ปีแล้วเสียเลยเนี่ยจริงไหมนะผมบอกเลยครับว่าไม่จริงครับผม เพราะว่าเขาไม่สามารถตั้งเวลาได้ครับผมว่าชิ้นส่วนนี้มันต้องเสียภายใน1 ปีนะครับหรือว่า2 ปีหรือว่า3 ปีนะครับแต่ในส่วนที่เสียตอนหมดประกันเลยนะครับมีเยอะมากๆครับผมที่ลูกค้าเข้ามา walk in เข้ามาซ่อมอย่างเช่นเนี่ยผมเพิ่งเจอเครื่องล่าสุดเลยอันเนี้ย ปี 2019 นะครับแล้วหมดประกันไปประมาณ3 อาทิตย์แล้วก็มาซ่อมเลยเพราะว่าเข้าศูนย์เนี่ย ราคามันค่อนข้างสูงนะผมในการ trade บอร์ดถ้าใครเป็นสาวก Apple จะรู้ว่าเข้าศูนย์ Apple นะครับไป trade ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดไม่ว่าจะเป็นบอร์ดมันแพงหูฉีกครับผม นะครับเขาก็เลยเข้ามานี่ก็ถูกไป3 เท่า แต่อย่างไรก็ตามครับผมมันไม่ใช่ว่าเขาตั้งเวลาไว้ครับ1 ปีแล้วเสียครับผมเพราะว่าถ้าเขาตั้งเวลาไว้นะครับ ทุกอย่างมันจะเสียเหมือนกันหมดเลยครับในทางทฤษฎีนะครับผมอย่างเช่นว่า จอเนี่ยต้องเสียเหมือนกันหมดเลยครับผมในเวลานี้นะครับเพราะว่าผมเคยเจอนะครับมันเกิดจากข้อผิดพลาดในการที่เขาผลิตออกมามากกว่าครับอย่างเช่น iPhone 6 Plus นะครับ ที่ทัชไม่ได้ครับ อย่างเช่นคีย์บอร์ด Butterfly ที่พิมพ์ไม่ได้ครับบางปุ่ม นะครับอย่างเช่นจออาการ backlight ของ Touch Bar นะครับปี 2016-17 เสียเหมือนกันหมดเลยครับผมไม่ใช่เขาตั้งเวลาครับแต่มันเกิดข้อผิดพลาดในการที่เขาผลิต เขาไม่สามารถที่จะ QC ได้หรอกครับในเวลา1 ปีหรือ1 ปีกว่านะครับ เขาผลิตออกมาคิดว่ามันดีแล้วครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลา user ใช้จริงเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาครับผมแล้วมันจะเสียเหมือนกันเป็นตับเลยครับล็อตนี้ในปีผลิตล็อตนี้เสียทั้งล็อตเขาก็จะเรียกกลับครับผมเพื่อจะเปลี่ยนชิ้นใหม่อย่างเช่นว่าทำไมเราเข้าเว็บ Apple แล้วเราเห็นว่าเขามีการเคลมให้นอกประกันครับผมอย่างเช่น iPhone 6 ทัชไม่ได้ Apple Watch ทัชไม่ได้นะครับ คีย์บอร์ด Butterfly ในรุ่นพวก Touch Bar Non Touch Bar กดบางปุ่มไม่ได้กดเบิ้ลเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับเปลี่ยนกระทั่งแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยครับผมอย่างเช่น จอที่อาการ backlight ครับก็เปลี่ยนจอให้ใหม่ครับถ้าอยู่ในปีผลิตล็อตนั้นๆครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทุกคนก็ได้ ไขข้องใจนะครับว่าเขาตั้งมาจริงหรือเปล่าว่า1 ปีหมดประกันแล้วเสียเลย ผมว่ามันอยู่กับ สินค้าชิ้นนั้นครับผม ไม่ได้ QC เป็นอย่างดี หรือการใช้ที่ผิดวิธีมากกว่าครับผมก็นะใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านใต้ครับ ยังไงฝาก YouTube Channel HoukandBank ด้วยนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ Subscribe ให้ด้วยครับผม เจอกันในคลิปความรู้หน้าครับผมHoukandBank สวัสดีครับ